มาตามเรามาเลยทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเรามาเดินเล่นในหมู่บ้านของเรานะคะ ที่เราย้ายมาใหม่นั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศยามเย็นที่น่าเดินเล่นมากๆค่ะ วันนี้แม่ก็เอาน้องเกลลี่มาด้วยนะคะ เราก็มาถ่ายกันนะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้มันไม่ค่อยมีคนเดินเล่นเยอะนะคะ ก็จะมีแค่เราสองคน และนี่ก็คือบ้านเก่าของเราค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันเลยว่ามันมีอะไรบ้างที่เรายังไม่ขนกลับบ้านนะคะ เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ยทุกคนแต่เมื่อกี้เราเห็นเหมือนมีตัวอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆอะมันอยู่ตรงแท้งน้ำใช่ไหมเกลลี่
ใช่
เฮ้ย เดี๋ยวเราหันกล้องไปทีนึงนะคะเฮ้ยเกลลี่ เดี๋ยวรอไปด้วยจะไปไหน เดี๋ยวเราก่อนหลบในบ้านก่อน เร็ว หลบใต้บันไดก่อนลูก ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้สีขาวๆอะตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมเกลลี่
ตัวสูงมากเลยอ่ะ
ใช่มันน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ย
มันจะตัวเขาเฮ้ยไม่ได้ห้ามชี้มัน
มันมาหน้าบ้านแล้ว
ทุกคนมันอยู่หน้าบ้านเลยทุกคนตอนนี้เราออกไปไม่ได้ไปวิ่งไปตรงนู้น ไปเร็ว
มาเร็วมาเร็ว เฮ้ย
หลบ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 ตอนนี้เราต้องหลบในม่านก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะแอบดูมันนะว่ามันอยู่ตรงไหน เฮ้ยเกลลี่มันมาแล้ว เกลลี่
เฮ้ยแม่ มาตามหลังมาแล้ว
ทุกคนมาตามเรามาแล้วทุกคน เกลลี่เร็วๆลูก ทุกคนคะตอนนี้แม่เกดหลงทางกับเกลลี่นะคะ ช่วยกดไลค์กันเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่เกดขอตัวไปตามหาเกลลี่ก่อนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่เกดด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ